ผมเชื่อว่าวัยวางแผนเกษียณหรือว่าช่วงทำงานตอนปลายเนี่ยนะครับ หลายคนที่อาศัยอยู่ที่กรุงเทพนะครับ น่าจะเคยเลิกงานตอนเย็นนั่งอยู่บนรถ เจอรถติดเป็นชั่วโมงชั่วโมง แล้วก็คิดในใจว่าเบื่อมาก ถ้าเราย้ายไปอยู่ชานเมืองชีวิตมันจะง่ายกว่านี้ไหม หรือบางทีอาจจะไปเยี่ยมเพื่อนที่มีบ้านเดี่ยวหลังใหญ่สนามหญ้ากว้างๆอยู่แถวชานเมือง ก็อาจจะเริ่มถามตัวเองว่า อิจฉาเนาะหรือว่าเราควรจะขายคอนโดขายทาวน์เฮาส์เล็กๆในเมือง แล้วย้ายไปอยู่บ้านใหญ่ๆแทนดีหรือเปล่า แต่ว่าพอหันกลับมามองชีวิตตัวเองจริงๆ ในวัยกลางคนแบบเราๆนะครับ อายุช่วงสัก 45-60 เนี่ย มันไม่ใช่การย้ายบ้านเล่นๆแล้วนะครับ มันคือการลงทุนครั้งใหญ่ในอสังหาริมทรัพย์ ที่เกี่ยวกับทั้งสุขภาพ การเงิน แล้วก็แผนเกษียณของเราเลยทีเดียวนะฮะ มันมีหลายปัจจัยที่มาปนเปผสมเต็มกันหมดนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในคลิปนี้นะฮะผมก็เลยอยากจะชวนกันมาคุยกันนะครับว่า ระหว่างบ้านเล็กในเมือง กับบ้านใหญ่ชานเมือง ที่แบบเอาเป็นชานเมืองจริงๆนะครับ คือแบบรถไฟฟ้ายังไปไม่ถึงนะ คือห้างใหญ่ยังไม่มีในรัศมีแบบ10กิโล20กิโลอะไรแบบเนี้ย แบบไหนเหมาะกับชีวิตวัยกลางคนมากกว่ากันนะครับ ซึ่งมันมี 6 ประเด็นที่ต้องเอามาคิดครับ ซึ่งผมก็รวบรวมมาจากบทความของสุภาลัยแสนสิริ และก็ Frasers Property นะครับ ข้อคิดแรกเลยคือต้องมองภาพรวมก่อนนะฮะ ทั้งบ้านในเมืองกับบ้านชานเมืองนะฮะ เราเริ่มจากบ้านในเมืองก่อนนะครับ ข้อดีชัดๆเลยก็คือความสะดวกใกล้ห้าง ใกล้โรงพยาบาลนะครับ ลูกจะไปเรียนพิเศษก็ง่าย จะไปหาหมอก็ใกล้ แต่ข้อเสียก็คือพื้นที่มันเล็กลงเรื่อยๆครับ บ้านเดี่ยวหลังใหญ่ในเมืองแทบไม่เหลือแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคอนโดหรือไม่ก็ทาวน์โฮมที่ขนาดกระทัดรัดหน่อยใช่ไหมฮะ แต่ว่าถ้าเป็นบ้านชานเมือง อันนี้นี่ตรงกันข้ามเลยนะฮะ เรายังได้พื้นที่เยอะ ราคาต่อตารางเมตรถูกกว่า อยากจะปลูกต้นไม้นะฮะ มีสนามให้หลานได้วิ่งเล่น หรือว่า อยากจะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวหลายตัวก็อาจจะทำได้สบายๆนะครับ แต่ว่าก็ต้องขับรถเข้าเมือง ซึ่ง ใครที่แบบพออายุเข้าเลข5เลข6เนี่ย ผมเชื่อว่าหลายคนเป็นนะ คือบางทีขับรถทางไกลทุกวัน มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะ มันเอาเรื่องเหมือนกัน <laughs> ข้อต้องคิดข้อที่2ก็คือเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกครับ ในเมืองเนี่ยมันอย่างที่รู้นะฮะ มันก็คือครบครันนะฮะ อยากกินอาหารญี่ปุ่นเดินไปห้างหรูได้เลย จะไปโรงพยาบาลเอกชนใหญ่ๆก็ใกล้แค่ไม่กี่นาที สำหรับวัยกลางคนที่มันเริ่มมีเรื่องสุขภาพให้ต้องดูแลนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบมากๆ แต่ถ้าอยู่ชานเมืองนะครับ อาจจะไม่ได้มีห้างใหญ่ๆหรูๆทุกหัวมุมนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ได้มานะฮะทดแทนก็คือบรรยากาศของตลาดนัดอย่างนี้ ร้านอาหารแบบบ้านๆอร่อยๆที่ราคาย่อมเยาวลงมาหน่อย กินแล้วอาจจะเหลือเงินเก็บเอาไว้รีไฟแนนซ์บ้านต่อได้ด้วยนะครับ ที่สำคัญคือถ้าเป็นโครงการใหญ่ๆนะฮะเขาอาจจะมักจะมีสวนส่วนกลางใหญ่ด้วย เพราะฉะนั้นก็มีที่ให้เราได้เดินให้ได้เดินเล่น ให้ได้สูดอากาศ ให้ได้ออกกำลังกาย ซึ่งแน่นอนนะครับ มันก็เหมาะมากกับวัยเนี้ยที่ หลายคนก็หันมาดูแลสุขภาพจริงจังนะ อาจจะไม่ได้ถึงกับไปฟิตเนสนะฮะ แต่ว่าขอให้แบบได้เดินได้วิ่งเหยาะๆบ้างนะฮะ ข้อ 3 ที่ต้องคิดนะฮะ การเดินทาง อันนี้ชัดๆเลยนะครับ บ้านชานเมืองยังไงก็ต้องพึ่งรถครับ จะไปห้างไปโรงพยาบาลทีนะ บางทีก็กินเวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมง แต่ข้อดีก็คือถนนโล่งนะครับ อย่างน้อยก็แถวบ้านเนาะ ไม่ต้องเล่นเกมขยับทีละเมตรเหมือนกับใจกลางเมือง แต่บ้านในเมืองเนี่ยโอ้โหคือสบายมากเลย รถไฟฟ้าแทบจะทุกเส้นทาง ใครที่แบบ location ดีๆหน่อยนี่โอ้โหเดินลงจากคอนโดขึ้น BTS MRT ได้เลยนะฮะ หรือว่าบางคนอาจจะอยู่ทาวน์โฮมแต่อยู่เข้าไปในซอย นั่งวินออกมาสักแบบ 3 นาที 5 นาทีนะฮะถึงสถานีรถไฟฟ้าแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องของต้องจะไปไหนแล้วจะต้องเอารถไปแล้วก็ไปกังวลหาที่จอดรถด้วยใช่ไหมครับ ยิ่งถ้าเกิดว่าใครยังทำงานอยู่ในเมืองทุกวันแล้วที่อยู่เนี่ยก็ใกล้ที่ทำงานเข้าไปอีกนี่โอ้โหนี่คือแบบสวรรค์มากเลยนะครับ คือประหยัดทั้งเวลาแล้วก็แรงกายแล้วก็ความแบบว่าเขาเรียกว่าความหงุดหงิดทางใจเนี่ยไปเยอะเลยทีเดียวนะครับ ข้อที่ต้องเอามาคิดข้อที่ 4 คือเรื่องของตัวบ้านเองแล้วก็การออกแบบนะครับ คนวัยกลางคนอย่างเรานะครับ เริ่มคิดถึงคุณภาพชีวิตในบ้านมากขึ้นนะครับ ไม่ใช่กลับมาแค่นอนนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านชานเมืองมันได้พื้นที่เยอะนะครับ จะทำห้องแบบปรับเป็นห้องอ่านหนังสือ ทำเป็นห้องทำงาน เอาห้องนี้มาปรับเป็นห้องสำหรับดูแลพ่อแม่ที่อายุมากขึ้น มันก็สามารถทำได้ง่ายกว่า หรือบางที บางคนอาจจะซื้อบ้านจิ๋วสำเร็จรูปนะครับ มาวางตั้งได้อีกนะครับ แต่ว่าก็ต้องบอกตามตรงว่าบ้านใหญ่มันก็มีงานบ้านที่มันเยอะขึ้นด้วยนะ ตัดหญ้าทีเนี่ยโอ้โหเหมือนออกกำลังกายนะครับ บางทีเหนื่อยกว่าปั่นจักรยานที่ฟิตเนสอีกก็มีนะครับ ส่วนบ้านเล็กในเมืองจะเป็นทาวน์โฮมหรือคอนโดก็แล้วแต่นะครับ แม้จะไม่ได้กว้างขวาง แต่ว่าข้อดีนะฮะก็คือดูแลง่ายนี่แหละ ไม่ต้องเหนื่อยกับการซ่อมบำรุงเยอะๆนะครับ ก็เหมาะสำหรับใครที่อยากใช้ชีวิตแบบเบาขึ้นมาหน่อยนะครับ ข้อที่ต้องคำนึงถึงข้อที่ 5 คือเรื่องของค่าใช้จ่ายครับ อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นโจทย์ใหญ่มากเลยนะครับสำหรับวัย 45-60 เพราะว่าเราต้องคิดมากและทั้งเรื่องเงินเก็บเรื่องเกษียณแผนการเงินในอนาคตนะครับ บ้านในเมืองราคาสูงจริงๆนะฮะคอนโดเล็กๆในสุขุมวิทอะไรแบบนี้บางทีราคาเท่ากับบ้านเดี่ยวหลังใหญ่แถวรังสิตหรือบางใหญ่หรือออกไปชานเมืองเลยนะครับเพราะฉะนั้นบ้านชานเมืองแน่นอนเราจ่ายน้อยกว่าหรือว่าบางทีราคาคือถ้าเทียบกันมันตัวเลขมันเท่ากันก็จริงแต่ว่าได้พื้นที่เยอะกว่ามากแต่ก็ต้องเผื่อค่าน้ำมันค่าทางด่วนค่าซ่อมรถอะไรเงี้ยเข้าไปด้วยนะครับ ค่าครองชีพมันก็ไม่เหมือนกันหรอกครับอาจจะไม่ได้แตกต่างกันมากเกินนะฮะแต่มันก็ต่างละอย่างสมมติอย่างในเมืองกินกาแฟร้านคาเฟ่ทั่วไปแก้ว100 100กว่าบาทแต่ถ้าอยู่ชานเมือง100อาจจะซื้อกับข้าวถุงได้แบบ 2-3 ถุงเลยก็เป็นไปได้นะครับ ข้อที่ต้องคิดข้อที่6นะครับก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วก็บรรยากาศนะครับ อันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่คนวัยกลางคนส่วนใหญ่ให้ความสำคัญมากเลยนะฮะวัยรุ่นอาจจะยังไม่ทันคิดเรื่องนี้นะฮะ คืออยู่ชานเมือง ได้อากาศดีกว่า เงียบกว่าตื่นเช้ามายังได้ยินเสียงนกนะครับไม่ใช่เสียงบีบแตร ได้บรรยากาศธรรมชาติที่ช่วยให้ใจเย็นลงได้แต่ว่าในเมืองก็ต้องยอมรับเนอะว่าฝุ่นควันเสียงดังมากกว่า แต่ก็แลกกับความสะดวกเรื่องนี้แหละโรงพยาบาลบริการสุขภาพแล้วก็การเดินทางที่มันพร้อมกว่าเยอะนะครับนั่นคือ6ข้อที่ต้องเอามาคิดนะครับทีเนี้ยจะเลือกยังไงดีผมว่ามันก็อยู่ที่3เรื่องใหญ่ๆนะครับก็คือ1เรื่องงานกับการเดินทาง เรายังต้องเข้าเมืองทุกวันหรือเปล่าถ้าใช่เมืองก็สะดวกกว่าแต่ถ้าเริ่มทำงานแบบยืดหยุ่นได้นะฮะหรือว่าใกล้เกษียณแล้วชานเมืองก็น่าคิดมากนะครับ ประเด็นที่2คือเรื่องของสุขภาพกับการใช้ชีวิต เราอยากมีสวนมีอากาศดีๆนะครับมีที่ออกกำลังกายง่ายๆหรือว่าเราอยากจะอยู่ใกล้โรงพยาบาลเอกชนใหญ่ๆเผื่อกรณีฉุกเฉินอันนี้ก็ต้องชั่งน้ำหนักว่าเอนไปทางไหนมากกว่านะฮะ ประการที่3คือเรื่องของการเงินและอนาคต บ้านแบบไหนที่ทำให้เราอยู่ได้สบายไม่กังวลเรื่องหนี้และยังเหลือเงินเก็บเอาไว้ใช้ตอนเกษียณอย่างมีคุณภาพอันเนี้ยถ้าตอบคำถาม3ข้อนี้ได้นะฮะเราก็ มีแนวโน้มที่จะเลือกได้ว่าควรจะอยู่แบบไหน ซึ่งสุดท้ายแล้วนะครับไม่ว่าจะเลือกบ้านใหญ่ชานเมืองหรือว่าบ้านเล็กในเมืองผมว่ามันก็ไม่ได้มีคำตอบที่แบบถูกผิดตายตัวนะครับอยู่ที่ว่าณวันนี้นาทีนี้หรือว่าภายใน5ปี10ปีข้างหน้าเนี่ยอะไรตอบโจทย์ชีวิตวัยกลางคนของเรามากที่สุดนะฮะบางคนเลือกความสะดวกเพราะว่ายังต้องทำงานอยู่ทุกวันเลย6วันต่อสัปดาห์ด้วย บางคนเลือกบ้านใหญ่เพื่อรอวันเกษียณแบบสบายๆ แล้วคุณล่ะครับถ้าเลือกได้ตอนนี้จะเลือกบ้านแบบไหน ถ้าชอบคอนเทนต์เพื่อวัยกลางคนอายุ 45-60 แนวๆนี้นะฮะฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเพราะว่ายังมีอีกหลายเรื่องครับเกี่ยวกับเรื่องของบ้านการเงินและก็สุขภาพของวัยเรานี่แหละนะฮะที่อยากจะชวนคุยนะครับผมก็จะไปรวบรวมข้อมูลเอามาเล่าให้ฟังแบบนี้ครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ